สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสวนบอนสีลูกอีสานอีกครั้งนะคะ วันนี้บีก็จะมาปล่อยลูกไม้นะคะ ราคาแบบว่าจับต้องได้เลยนะคะ ลูกไม้สวยๆนี่นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่า ต้นไหนจะใช้รหัสอะไรบ้างนะคะ ใครชอบต้นไหนก็ให้จดเป็นรหัสไว้นะคะ บีจะบอกว่าต้นนี้หมายเลขอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จดไว้เพื่อให้ง่ายต่อการ จำนะคะของบีแล้วก็ของ คุณผู้ชมที่อยากซื้อลูกไม้นะคะ เพราะว่าลูกไม้เขา จะมีหลากหลายหน้าเนาะ บางหน้าก็อาจจะเป็นสีคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะเลยเนาะ ลูกไม้เขาจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ก็ ไปชมกันเลยนะคะสำหรับต้นแรกต้นนี้นะคะบีให้เป็นรหัส A1 นะคะ ใครชอบต้นนี้ก็ จดไว้นะคะ A1 ไซส์ก็ใหญ่อยู่นะคะ ไม่เล็ก ส่วนหมายเลข 15 นี้จะเป็นรหัสชื่อพ่อแม่เขานะคะ ส่วนรหัสที่จะ F ก็คือเป็นรหัส A1 นะคะ นี่นะคะ ก็เวลาจะสั่งก็ให้บอกว่าเป็น A1 นะคะ นี่ต้นใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นที่1มาต้นที่นี้ ต้นนี้เอาไปเลยที่ราคา 50 บาทนะคะ A1 คือ 50 บาทนะคะ นี่นะ ต้นใหญ่เลยนะคะ ต้นที่2เป็นสีแดงนะคะ สีแดงแต่ว่ามีใบช้ำนิดนึงนะคะ ต้นนี้จะให้ราคาพิเศษนะคะ นี่อยู่กระถาง4นิ้วนะคะ ต้นนี้จะเป็นลูกของสีเจริญกรุงนะคะ ต้นนี้เอาไปที่รหัส A2 นะคะ A2 บีให้ที่ราคา 30 บาทนะคะสำหรับ A2 แต่ว่าขอคนรับได้ตรงที่ใบมันไหม้ตรงนี้เนาะมีใบเดียวที่ไหม้นะคะ ต้นนี้ A2 นะคะ นี่ ต้นที่3ก็สวย เดี๋ยวขออนุญาตเด็ดใบที่มันในนี่ต้นนี้มีหน่อด้วยนะคะต้นนี้มีหน่อเห็นไหมคะหน่อ นี่เป็นพ่อแม่เป็นหมายเลข15นะคะ เหมือนต้นแรกเลย นี่นะ ต้นใหญ่เหมือนต้นแรกเลยนะคะนี่ แต่ว่าต้นนี้จะให้ ราคาพิเศษ ต้นแรกมันจะออกใบกลมนะ ต้นนี้จะออกใบ ต้นนี้จะเป็นบอน ใบไทยนะคะ บอนใบไทย นี่ ต้นนี้ขอที่ราคา มีหน่อมาแล้วนะคะ ขอที่40 บาทนะคะ A3 40 บาท พอดีที่วางไอ้นี่บีมัน นี่นะคะ A3 นะ ใครชอบต้นนี้ A3 สวยอยู่นะ ต้นใหญ่ พอดีที่วางไอ้นี่บีมันเตี้ย ที่วางไอ้ ไม้ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันเตี้ยต้นนี้ก็สวย แต่ว่าใบนี้เขาจะทิ้งใบแล้วนะคะ ก็จะเหลือตอนส่งน่าจะเหลือแค่2ใบนะ เพราะว่าใบนี้น่าจะทิ้งใบ ต้นนี้เอาไปที่30 บาทนะคะ A4 นะคะ A4 30 บาท ให้จดราคาด้วยนะ เผื่อบางทีแบบว่า บีก็อาจจะจำราคาไม่ค่อยได้เนาะ ก็ต้องย้อนมาดูคลิปอีกรอบนึงแหละ A3 นี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้ เอ้ย A4 ไซส์ประมาณนี้นะคะ 30 บาท A5 นะคะ ขอที่ 40 บาทนะคะ A5 นะ เดี๋ยว ขอติดป้ายให้ชม นี่นะคะ A5 นะ A5 40 บาทนะคะ ไปต่อ อุ้ยต้นนี้เปิดสวยมาก ต้นนี้เปิดสวย ดู สวยมากกระดูกดำด้วยก้านดำนะ แข็งแรง ต้นนี้พ่อแม่เป็นหมายเลข 38 นะคะ แต่ว่ารหัสคือ A6 นะคะ A6 ต้นนี้เอาไปที่ สวยนะ สวยมากเลยต้นนี้ ต้นนี้ขอราคานิดนึงเนาะ ขอที่ 60 บาทนะคะสำหรับ A6 เนาะ เพราะว่าเขาสวยมีเอกลักษณ์ คือแบบว่า มันเปิดสวยอะถ้าลูกค้าไม่เอาแม่ค้าจะเก็บตังค์แม่นะ 60 บาทนะคะสำหรับ A6 นะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ แต่ว่าต้นนี้ไม่ใช่เมล็ดนะ ต้นอื่นจะเป็นลูกไม้เมล็ด แต่ต้นนี้บีผ่ามาจากต้นแม่เขานะคะ ก็เลย ให้ชื่อแบบเล่นๆว่าลูกไม้ใบแปลกนะคะ เขาสวยหวานน่ารักดีนะ มันใบแข็งด้วยนะคะ ใบแข็ง ใบหนาแข็งแล้วก็ก้านก็แข็งนะ ต้นนี้เอาไปที่ 30 บาท A7 นะคะ A7 ขายดีอยู่ต้นนี้บีเคยเอาไปขายที่งานไอขอนแก่นนะ คือขายดีมากเลย A7 นะคะ 30 บาทนะ ไปต่ออุ้ยต้นนี้ก็สวย ต้นนี้จะเป็นใบไทยนะคะ เป็นลูกไม้ใบไทยมีเม็ดชมพูเปิดๆมีหน่อมาแล้วด้วยนะ ต้นนี้ A8 นะคะ A8 เอาไปที่ 30 บาทนะคะวันนี้ลูกไม้บีเกือบ100ต้นนะ ใครอยากได้ต้นไหนก็คือ F เลยนะคะ นี่นะคะ A8 นะคะ 30 บาทนะคะ นี่ ไปต่อนะคะ เอาต้นใหญ่ๆบ้างเนาะ ต้นนี้ต้นใหญ่เลย ต้นใหญ่แล้วก็หน่อมาแล้วนะคะ นี่นะ เดี๋ยวบียกโทรศัพท์ให้ขึ้น นี่ต้นใหญ่นะ ต้นไม่เล็กเลย นี่นะคะ นี่ ไซส์จะเท่าๆกับต้นที่1เลยนะคะ แต่ว่าต้นนี้บีขอที่ราคา 40 บาทนะคะ A9 40 บาทนะคะ A9 นี่นะคะ เดี๋ยวบีใส่รหัสก่อน นี่ A9 นะคะ 40 บาท สวยๆแบบนี้เลย ไซส์ใหญ่ๆนะคะ นี่ เอาไปเปลี่ยนกระถาง 8 นิ้วได้เลยนะคะ มาสีๆบ้าง <laughs> มีแต่ อุ้ย ต้นนี้มีหน่อมาแล้ว มีหน่อมาแล้ว เห็นไหมคะ แล้วก็กระดูกสวยมาก ต้นนี้คือเปิด แล้วก็ความเด่นคือกระดูกนะคะ กระดูกแดง วิ่งผ้าแดง แล้วก็มีกัดสีตรงกลางๆ เป็นสีแดงนะคะ สวยเลย เป็นเปิดใบคือแบบออกเป็นริ้วๆหยักๆนะ ต้นนี้สวยมาก ต้นนี้บีขอที่มีหน่อนะ ต้นนี้บีขอที่ 60 บาทนะคะ 60 บาท นี่ สำหรับต้นนี้ให้A10 นะคะ ให้รหัสเป็น A10 นะคะ 60 บาท A10 นะ เดี๋ยวบีเอายกกล้องขึ้นให้ชมอีกรอบหนึ่ง A10 นะคะ 60 บาท A10 สวยต้นใหญ่นะ ได้หน่อด้วย เอาไปทำฟอร์มกอนะคะ นี่ A10 นะคะ บีจะบอกว่าสำหรับสั่งลูกไม้วันนี้ด้วยความที่บีให้เป็นราคาถูกเนาะ บีก็จะขอค่าส่งนะ แต่ว่าคิดเป็นเหมาๆนะ ค่าส่งบีขอคิด เหมาๆนะ สั่งกี่ต้นก็ได้นะคะ ขอคิดค่าส่งเหมาๆ50 บาทนะ ปกติบีจะคิดค่าส่ง60 แต่ว่าถ้าเป็นลูกไม้อ่ะ บีจะคิดค่าส่ง แค่50 บาทเหมาๆนะคะ ไม่บวกเพิ่มสั่งกี่ต้นก็ได้นะคะ ไม่บวกเพิ่มเนาะ ต้นนี้ก็สวยเปิดๆเลย เปิดๆเหมือนต้นA5 เนาะ คล้ายๆต้น A5 นะ แต่ว่าต้นนี้ก็ สวยไม่แพ้กัน มีสะดือสีดำด้วยนะคะ แล้วก็ก้านก็ออกดำแดงเนาะ ต้นนี้แข็งแรง นี่นะ เอาไปที่ ต้นนี้เอาไปที่ 30 บาทนะคะ A11 นะ A11 เอาไปที่ 30 บาท เปิดๆสวยๆ สำหรับใครที่ชอบลูกไม้เปลอะๆนะคะ นี่ ต้นไม่เล็กนะคะ ไม่เล็กนี่ A11 30 บาท บีจะบอกว่าลูกไม้บีพวกนี้นะบีเลี้ยงนอกตู้นะ บีไม่ได้เลี้ยงในตู้สำหรับใครที่อยากได้ลูกไม้ที่แบบไปเลี้ยงนอกตู้เลยอ่ะ บีก็แนะนำให้เอฟนะ เพราะว่า บีจะบอกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องเอาไปปรับอากาศแล้ว เพราะว่าบีเอาไว้นอกตู้นานแล้วนะคะ พอดีตู้บีก็เต็มด้วย ก็เลยตัดสินใจเลี้ยงนอกตู้ไปเลยนะ ใครที่เอฟลูกไม้ชุดเนี้ย ก็คือจะเป็นลูกไม้นอกตู้หมดเลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีตู้ก็แนะนำเลยเนาะ ต้นนี้ก็สวยนะ ต้นนี้คือกระดูกสวยมาก กระดูกจะออกน้ำตาลแดงแล้วก็วิ่งผ้า สีแดงนะคะ พื้นใบอ่ะเหมือนจะออกสีน้ำตาลนะ จะออกเขียวก่อน พื้นใบจะเขียวก่อน แล้วก็มาอมน้ำตาลทีหลังนะ สวยมากเลยอ่ะ นี่ ไซส์ใหญ่เลยเนาะต้นนี้เอาไปที่30 บาทเหมือนกันนะคะต้นนี้ให้รหัส A12 นะคะนี่นะคะ A12 30 บาทนะคะ เดี๋ยวใส่รหัสให้ เนี่ยแหละบีคิดตั้งนานว่าจะทำยังไงแบบพอเราขายลูกไม้เยอะๆอ่ะถ้าเราไม่ใส่รหัสแบบนี้มันจะงงว่าลูกค้าเขาจะเลือกลูกไม้ยังไงเนาะบางทีให้แคปมาก็งงอยู่นะบีว่าวิธีนี้ work ดีนะคะก็บอกรหัสว่าชอบต้นไหนก็จดไว้ต้นนี้ A12 30 บาทนะคะ ไปต่อกันนะคะต้นนี้ก็สวยนะต้นนี้มีหน่อมาแล้วนี่นะ ประมาณนี้นะคะต้นนี้ A13 นะคะ มีเปิดขาวๆนะจะออกใบกลมด้วยนะคะจะออกใบกลมๆด้วยนะนี่ดูหน่อเขาก็เป็นใบกลมเลยต้นนี้จะออกด่างเขียวแล้วก็มี ด่างขาวเข้านะคะสวยเลยนะต้นนี้พี่บอกเลยว่าสวยเอาไปเลี้ยงแบบ มันจะกัดสีขาวเรื่อยๆนะแล้วก็มีเปลือกเขียวนะต้นนี้บีขอ40 บาทนะเพราะว่ามันสวยนะคะแล้วก็มีหน่อให้ด้วยนะคะหน่อก็คือให้ไปเลยเนาะไม่ได้แยกออกก็คือให้ไปเลยต้นนี้เป็นรหัส A13 นะคะ A13 A13 40 บาทนะคะบีจะบอกว่า15นี่คือพ่อกับแม่เขานะคะไม่ใช่รหัสซื้อนะถ้ารหัสซื้อต้องบอกว่า A13 นะคะจะได้ไม่งงเนาะพอดีบีต้องใส่แบบ ว่าพ่อแม่เขาเป็นอะไรเผื่อลูกค้าเอาไปเลี้ยงแล้ว แล้วแบบว่ามันสวยอยากไปตั้งชื่อบีก็จะได้ดูให้ว่าอ๋อต้นนี้ รหัสอะไรบีก็จะดูว่าพ่อแม่เขาเป็นอันนี้เนาะอันนี้จะเป็น เปิดเหมือนกันนะคะแต่ว่าต้นนี้จะมีเม็ดชมพูด้วย จะออกใบกลมๆเหมือนกันนะคะมีเม็ดสีชมพูเป็นเปลือกเขียวสวยดีนะต้นนี้สวยดียังไม่มีหน่อมาแต่ว่า ต้นก็ไม่ได้เล็กเลยนะคะนี่เอาไปที่30 บาทนะคะต้นนี้ให้รหัสเป็น A14 นะคะ A14 30 บาทเนาะ เดี๋ยวบีจะทำเป็น ประมาณสัก เท่าไหร่ดีมัน ประมาณ15 นาทีอ่ะได้ถึง A ไหนบีก็จะพอแล้วก็เดี๋ยวไปต่อเป็น EP ต่อไปเนาะลูกค้าจะได้แบบว่า <laughs> ไม่ดูยาวไปเนาะวิต้นนี้สวยที่แรกบีว่าจะเก็บไว้เองอ่ะมันดูแบบงงๆสวยๆเนาะแต่ว่าต้นนี้บีจะขอราคานะสำหรับใครที่ อยากได้เนาะมันแปลกดีนะ บีว่ามันแปลกดีบีว่าจะเก็บไว้เองแหละถ้าไม่มีใครเอฟนะต้นนี้ A15 นะ A15 เปิดสวยๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้บีขอที่150 บาทนะถ้าใครจะรับเพราะว่า ตั้งใจแม่ค้าตั้งใจว่าจะเก็บไว้เอง <laughs> ต้นนี้ A15 นะคะ A15 150 บาท A15 150 บาทนะคะอุ้ยมีน้ำ นี่นะคะ สวยเลย ไม่รู้มีชื่อพ่อแม่ไหมต้นนี้ไม่มีชื่อพ่อแม่นะ ใครเอาไปเลี้ยงจะไปจดชื่อก็ <laughs> เป็นพ่อแม่น่าจะเป็นลูกไม้แหละ นี่นะ สวยเลยอ่ะ A15 บีชอบ <laughs> โอเค ไปต้นต่อไป อุ้ยต้นนี้เปิดสวยมาก ต้นนี้เป็นลูกของสีเจริญกรุงนะคะ เป็นกระดูกแบบชัดมากนะคะ ดู กระดูกสีแบบแดงอมม่วงเลยอะเนี่ย เปิดๆเลยเนาะ ต้นนี้ A16 นะคะ A16 A16 เนี่ยบีให้ที่ 30 บาทนะคะ สวยดีเนาะ A16 30 บาทนะคะ อย่าลืมนะจดราคาด้วย จดรหัสแล้วก็จดราคาด้วยนะ เพื่อจะได้จำช่วยกัน <laughs> โอเคมาต่อนะคะ ต้นนี้มีหน่อแล้วก็เป็นใบกลม ใบออกพัดอะพัดใบกลมเนาะ เป็นบอนด่างเขียว แต่ว่าเม็ดขาวสวยดีนะ สวยเลยแหละ แต่ว่าใบพวกนี้เขาจะทิ้งใบนะคะ ช่วงส่งไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่าเขามีหน่อมาให้แล้ว ต้นนี้เอาไปที่ 30 บาทเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ให้รหัสเป็น A17 นะคะ A17 30 บาทนะคะ A17 30 บาทค่ะ สวยดีนะ บีว่าเพราะมันออกใบพัดๆด้วยนี่นะ A17 นะคะ นี่ กลัวแบบว่ารดน้ำแล้วรหัสมันหลุดจังเลยอะ <laughs> ไม่หลุดหรอกเพราะว่าบีเอาดินสอเขียนบีไม่ได้เอาปากกาเขียน ต้นนี้สวยดี ต้นนี้ก็ ออกใบกลมๆเหมือนกันนะ พื้นใบเขาจะออกใบเป็นเขียวอ่อนเลยอะแล้วก็มีเม็ดด้วยนะ เห็นเม็ดไหม เม็ดจะออกขาวชมพูนะ กระดูกจะออกเขียว แล้วก็สะดือจะออกสีแดงนะคะ สวยดี ต้นนี้เอาไปที่ 30 บาทนะคะ A18 นะคะ 30 บาทเนาะ A18 30 บาท เดี๋ยวให้ถึง A20 ก็คือจะจบคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวก็ไปต่อคลิปต่อไปนะคะ ต้นนี้ก็สวย เดี๋ยวขออนุญาตเด็ด นี่นะ สวยดีเปิดๆแดงๆนะคะ ต้นนี้ A19 เอาไปที่ 30 บาทนะคะ A19 30 บาท นี่ A19 30 บาทนะคะ และต้นสุดท้ายคือสาย dark เนาะ ใครที่แบบว่าสาย dark ชอบแบบดำๆเนาะ เอาต้นนี้ไปเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็น บอนที่เป็นกระดูกดำนะคะ แล้วก็เหมือนจะ วิ่งผ้าออกมาด้านข้างเนี่ย จะออกสีน้ำตาลดำนะ สีน้ำตาลอมม่วงๆอ่ะ แล้วก็เม็ดแดงสวยมาก ต้นนี้บีบอกเลยว่าสวย บีอยากเก็บเองอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร แบ่งกันไปเลี้ยงนะ ต้นนี้บีขอที่มันสวยนะ ดูมันไม่ได้เล็กเลยนะ ต้นนี้บีขอที่ 60 บาทนะคะ A20 นะคะ ต้นสุดท้ายของคลิปนี้อ่ะ A20 60 บาทนะคะ ใครชอบต้นนี้ใส่รหัสมาเลยนะคะ พิมพ์ไว้เลย ไม่ใช่ใส่รหัส <laughs> พิมพ์ไว้เลยนะคะ แล้วก็ บอกราคาด้วยว่า 60 บาทนะคะ A20 นะคะนี่ A20 60 บาทนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะต้นนี้ไม่รู้มีชื่อมีพ่อแม่นะพ่อแม่หมายเลข38นะคะนี่ก็จะเป็นบอนที่ปล่อยวันนี้20ต้นนะคะใครชอบต้นไหนก็อุดหนุนบีได้นะคะช่วงนี้บีหาเงินนิดนึง <laughs> เพราะว่าบ้านบีไม่ใช่บ้านยุ้งข้าวเล้าไก่แล้วก็กองฟางบีที่บ้านแม่บีไฟไหม้นะคะพอดีเพื่อนบ้านเขา เผาขยะนะคะแล้วมันลามมา คือบีก็หาเงินนะ <laughs> ช่วงนี้บีก็เลยแบบเงียบๆไปอาทิตย์หนึ่งถ้าเป็นลูกค้าจะเห็นว่าอ้าวไม่เห็นบีโพสต์นั่นแหละค่ะบีช่วงนั้นบีก็รู้สึกแบบจิตตกนิดนึงเนาะก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็เลยแบบว่าโอเคพอ โอเคแล้วก็เลยกลับมาทำนะคะนี่ก็เป็นบอนชุดแรกเนาะเดี๋ยวจะขึ้นชุดต่อไปอยู่เหมือนกันเดี๋ยววันนี้ก็โพสต์ชุดนี้ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะชอบเซตไหนให้เขียนรหัสมาชอบต้นไหนให้เขียนรหัสที่บีบอกนะคะแล้วก็ราคาด้วยที่บีบอกราคาไปแล้วก็ มีค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะสั่งกี่ต้นก็ได้เดี๋ยวรอรวมกันก็ได้นะเดี๋ยวบีจะลงคลิป ลูกไม้เรื่อยๆเลยเนาะจะปล่อยลูกไม้เรื่อยๆเลยลูกไม้มีเยอะกว่านี้นะคะก็อาจจะตามความสวยตามหน้านะคะก็ราคาก็คือมาแบ่งจริงๆนะคะไม่ได้แบบว่าคิดแพงถ้าขายจริงๆก็จะขายต้นละ100แต่ว่าก็เอามาลดให้นะคะสงกรานต์ด้วยเนาะเป็นของขวัญปีใหม่ไทยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะพูดเยอะ <laughs> พูดเยอะเกินนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามแล้วก็ อุดหนุนบีนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ